หลังจากที่แม่จากไป เด็กชายที่ชื่อว่าRockyก็มุ่งมั่นทำตามคำสั่งเสียของแม่ ที่บอกให้จงเป็นผู้ที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ซึ่งRockyก็ได้เข้าสู่วงการมาเฟียตั้งแต่ยังเด็ก จนในที่สุดเขาก็เติบโตขึ้นมาเป็นชายที่ทั้งเก่งกาจเฉลียวฉลาด และมีความกล้าไม่กลัวตาย และในวันหนึ่งRockyก็ได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเหมืองทอง KGF เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะยึดครองที่นั่น เพื่อที่จะสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง โดยแผนการของRockyก็คือ การแฝงตัวเข้าไปเป็นคนงานเหมือง แล้วก็หาโอกาสลงมือฆ่าครุฑผู้ที่เป็นราชาแห่ง KGF ซึ่งRockyก็ได้ลงมือต่อหน้าคนงานเหมือง เพื่อเป็นการมอบความกล้า ให้พวกเขาลุกฮือขึ้นมาตอบโต้ผู้คุม ซึ่งพวกคนงานเหมืองทุกคนก็รักและเคารพRockyชายผู้เป็นดั่งพระเจ้าของพวกเขาทำให้หลังจากนั้นเหมือง KGF ก็ตกเป็นของRockyโดยสมบูรณ์ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่บทสรุปของเส้นทางสู่ความมั่งคั่งของRockyเนื่องจากการขึ้นครอง KGF ทำให้Rockyมีศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนายกหญิงสุดโหด หรือจะเป็นชายสุดแกร่ง ผู้ที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง KGF Chapter 2 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู Chapter 1 หรือเคยดูแล้วแต่ลืม ก็สามารถดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนะคะ ส่วนคนที่พร้อมดู Chapter 2 แอดก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องดูวนไปมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาด โดยเฉพาะหนังอินเดียสนุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Like Stars on Earth PK หรือคังคูไบก็มีให้รับชมมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียว สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้นะและพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องดูวนไป ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนไปเลย หากสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะคะ หลังจากที่ครุฑถูกฆ่าตาย วิรัตซึ่งเป็นน้องชายของครุฑก็จะได้เป็นผู้รับสืบทอดตำแหน่งในการขึ้นปกครอง KGF เหล่าหุ้นส่วนทั้ง 4 จึงได้มารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมการสถาปนาวิรัตแต่คนที่เข้ามารับการสถาปนากลับเป็นRockyเนื่องจากวิรัตถูกRockyฆ่าตายไปแล้ว ส่วนทางด้านหุ้นส่วนทั้ง 4 พวกเขาก็ไม่พอใจมากๆ กับการที่คนอย่างRockyซึ่งเคยเป็นแค่เด็กเช็ดรองเท้า จะขึ้นมาเป็นผู้ปกครอง KGF แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ฉลาดพอที่จะรู้สถานการณ์ว่าไม่ควรเป็นศัตรูกับRockyในตอนนี้ ยกเว้นก็แต่หุ้นส่วนที่ชื่อว่าคามัน โดยเขาประกาศกร้าวว่าจะฆ่า Rocky ให้ได้ แต่คามันก็ไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้น เพราะเขาถูก Rocky ยิงตายซะก่อน ซึ่ง Rocky ก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าถ้าหุ้นส่วนคนไหนไม่ยอมให้ความร่วมมือ ก็จะต้องมีจุดจบเหมือนอย่างคามัน และนอกจากนี้ Rocky ยังได้พาตัวรีน่าไปยัง KGF เพื่อให้เธอได้อยู่ในที่ปลอดภัย และเพื่อใช้เป็นตัวประกัน ให้หุ้นส่วนที่ชื่อว่าราเจนทรา ซึ่งเป็นพ่อของรีน่าไม่กล้าคิดหักหลังเขาแต่เมื่อไปถึง KGF รีน่าก็ยิงปืนขู่ทุกคน เนื่องจากเธอไม่พอใจมากๆ กับการที่ต้องมาอยู่ในฐานะตัวประกัน แต่หลังจากนั้น Rocky ก็ได้เข้ามาปราบพยศ จนเธอยอมสงบลงไปบ้าง หลังจากที่ Rocky ได้ครอง KGF เขาก็รู้ดีว่าในตอนนี้มีศัตรูอยู่มากมายที่จ้องแย่งชิง KGF ไปจากเขา Rocky เลยเตรียมการรับมือเอาไว้ แต่เนื่องจากทหารยามของ KGF ถูกคนงานเหมืองฆ่าตายไปหมดแล้ว Rocky เลยต้องให้พวกคนงานบางส่วนมาเป็นทหารยาม แต่พวกเขาก็ไม่รู้แม้กระทั่งวิธียิงปืน Rocky จึงต้องหาคนมาฝึกฝนให้พวกเขา และคนคนนั้นก็คือราม หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของ KGF ซึ่งเขาก็ดูโกรธแค้นมากๆ กับการที่ Rocky บุกเข้ามายึดเหมือง แต่ Rocky ก็มั่นใจมากๆว่ารามเป็นคนที่หวงแหนอาณาเขต อยากปกป้อง KGF นี้เอาไว้ให้ดี โดยที่ไม่สนใจว่าใครคือผู้ปกครอง ซึ่งหลังจากนั้น Rocky ก็ให้ปืนกับราม ทางด้านรามก็ตัดสินใจอยู่สักพัก ก่อนที่จะยิงปืนไปที่เป้าข้างหลัง Rocky ซึ่งการที่รามไม่ได้ยิง Rocky มันก็หมายความว่าเขาตกลงที่จะทำตามที่ Rocky สั่ง ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ฝึกฝนพวกคนงานเหมือง แล้วก็ส่งพวกเขาไปประจำการที่สะพานทางออกหลัก ส่วนทางด้าน Rocky เขาก็ได้พบความจริงว่าเหมืองที่กำลังขุดอยู่ในตอนนี้เป็นแค่หนึ่งในทั้งหมด 9 เหมือง ซึ่งสุริยาผู้ที่เป็นคนค้นพบเหมืองได้ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับมาโดยตลอด เพราะถ้าหากมีใครรู้ว่าที่นี่มีทองอยู่จำนวนมหาศาล คงจะมีคนมาแย่งชิงเหมืองมากขึ้นไปอีก ซึ่ง Rocky ก็รู้ผลที่จะตามมาดี แต่เขาก็ยังเลือกที่จะขุดทองทั้ง 9 เหมือง โดยที่ไม่เกรงกลัวใครหน้าไหน ส่วนทางด้านคนงานเหมือง ในตอนแรกพวกเขาก็กลัวที่จะเข้าไปขุด แต่หลังจากนั้น Rocky ก็ได้มอบความกล้าให้พวกคนงาน โดยการลงไปขุดเหมืองกับพวกเขา และใช้ชีวิตกับพวกเขาอย่างเป็นกันเอง ส่วนทางด้านรีน่า เธอก็ได้รับรู้ถึงความดีและความยิ่งใหญ่ของ Rocky จากการที่พวกเด็กๆเล่าถึงวีรกรรมความกล้าและความเก่งกาจของ Rocky ให้ฟัง ซึ่งมันก็ทำให้เธอเริ่มใจอ่อนขึ้นมาบ้าง ในขณะเดียวกันข่าวการขึ้นครอง KGF ของ Rocky ก็ได้แพร่กระจายออกไป ซึ่งมันก็สร้างความตื่นตกใจและความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนทำให้ KGF ตกเป็นเป้าสนใจของหน่วย CBI และยิ่งพวกเขาได้รู้ถึงวิธีการขึ้นครอง KGF ของ Rocky พวกเขาก็ยิ่งสนใจมากขึ้น กับการที่มีคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าของ KGF คนเดิม ส่วนพวกนักการเมืองก็หวั่นกลัวกับการเปลี่ยนผู้ครองบัลลังก์พวกเขาจึงจะหาทางโค่นล้มรัฐบาลในปัจจุบัน เพื่อให้เธอคนนั้นขึ้นมาเป็นใหญ่ เพราะเธอน่าจะแข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถจัดการ KGF ได้ ส่วนทางด้านหุ้นส่วน แม้ในตอนนี้พวกเขาจะยังทำงานให้ Rocky อยู่ แต่พวกเขาก็กำลังวางแผนที่จะโค่นล้ม Rocky ลงจากบัลลังก์ ในวันหนึ่งระหว่างที่Rockyกำลังตรวจความคืบหน้าการทำงานก็ได้มีดาบเล่มหนึ่งตกลงมาเมื่อคนงานได้เห็นพวกเขาก็หวาดกลัวจนตัวสั่นเนื่องจากมันเป็นดาบของหัวหน้าหน่วยความปลอดภัยคนก่อนผู้ที่ทั้งโหดเหี้ยมและโหดร้ายซึ่งเขาคนนั้นก็คืออติราน้องชายของสุริยาทางด้านรามที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของอติราเป็นอย่างดีก็ถึงกับพูดว่าถ้าอติรายังมีชีวิตอยู่เขาจะไม่มีทางปล่อยให้Rockyได้เข้ามายึดครอง KGF แบบนี้แน่นอนตัดฉากไปที่สะพานทางเข้าออกหลักทหารยามของRockyถูกศัตรูลอบโจมตีโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวและถึงแม้ที่นี่จะมีทหารยามเฝ้าอยู่ถึง300คนแต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับศัตรูได้ฟามาหนึ่งในทหารยามของRockyจึงตัดสินใจเผาสะพานเพื่อไม่ให้ศัตรูสามารถบุกเข้ามาได้แต่ก็มีชายคนหนึ่งเดินฝ่ากองเพลิงเข้ามาด้วยความเยือกเย็นทำเอาฟามาถึงกับตกใจกลัวแต่พอตั้งสติได้เขาก็ได้ฟันสะพานให้ขาดแต่ชายคนนั้นก็ได้ใช้พละกำลังมหาศาลเข้ามาดึงเชือกเอาไว้เพื่อให้ลูกน้องได้ข้ามสะพานซึ่งชายคนนั้นก็คืออติราชายที่ทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้วแต่ถึงแม้ฟามาจะได้เห็นความแข็งแกร่งของอติราเขาก็ยังมั่นใจว่าRockyจะสามารถกำจัดอติราได้อย่างแน่นอนตัดฉากไปที่แอนดรูหนึ่งในหุ้นส่วนที่รู้เรื่องการกลับมาของอติราซึ่งพวกเขาทั้งสองก็ได้ร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มRockyโดยหลังจากนั้นแอนดรูก็จะล่อให้Rockyออกมาจากที่ปลอดภัยด้วยการฆ่าราเจนทราซึ่งเป็นพ่อของรีนาเพื่อล่อให้เธอออกมาจาก KGF ทางด้านรีนาเมื่อเธอเห็นข่าวการตายของพ่อเธอก็ได้ออกไปหาพ่อทันทีซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ถูกจับตัวไปส่วนทางด้านRockyเมื่อเขาได้รู้เรื่องนี้เขาก็รีบตามมาช่วยโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรซึ่งเขาก็สามารถขับรถตามมาได้ทันจากนั้นเขาก็ไล่จัดการศัตรูด้วยความดุร้ายแต่การที่Rockyอยากจะช่วยรีน่าให้ได้มันก็ทำให้เขาพลาดท่าเข้าไปติดกับของศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัวโดยหลังจากนั้นRockyก็ถูกยิงจนอาการสาหัสแต่อติราก็เลือกที่จะไว้ชีวิตเพื่อทำให้คนของRockyหวาดกลัวกับการที่ได้เห็นคนที่พวกเขาเทิดทูนราวกับเป็นพระเจ้าตกอยู่ในสภาพปางตายแบบนั้นซึ่งเมื่อRockyกลับไปถึง KGF ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่อติราคิดไว้โดยเมื่อผู้คนใน KGF ได้รู้ว่าอติราคือคนที่ฆ่าทหารยามตายทั้งหมดอีกทั้งยังทำให้Rockyอยู่ในสภาพปางตายพวกเขาก็ทั้งหวาดกลัวและเศร้าเสียใจกับการสูญเสียส่วนทางด้านรามเมื่อเขาได้รู้ถึงการกลับมาของอติราเขาก็รีบตามไปหยุดขบวนขนทองที่เพิ่งออกไปแต่มันก็ไม่ทันโดยอติราได้ดักโจมตีขบวนรถแถมยังส่งศพลูกน้องของRockyกลับเข้าไปในเหมืองเพื่อทำให้พวกเขาหวาดกลัวและเป็นการประกาศว่าต่อจากนี้จะไม่มีใครออกจาก KGF ได้อีกซึ่งเสบียงที่มีอยู่ก็ใช้ได้อีกแค่8วันเท่านั้นตัดฉากไปที่กูรูปานเดียนหนึ่งในหุ้นส่วน KGF ผู้ที่มีอำนาจและมีอิทธิพลมากๆโดยตลอดเวลาที่เขาได้เป็นรัฐมนตรียังไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่กล้ายกมือโหวตไม่ไว้วางใจเขาแต่ในการอภิปรายครั้งล่าสุดกลับมีคนยกมือโหวตไม่ไว้วางใจกูรูทั้งสภาซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณทางการเมืองที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจมีการเลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้ในขณะเดียวกันนั้นเชตตี้เจ้านายเก่าของRockyก็ได้รับคำสั่งจากแอนดรูให้กำจัดมาเฟียที่สนับสนุนRockyทิ้งทั้งหมดซึ่งมันก็ทำให้Rockyยิ่งตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตมากขึ้น ตัดฉากไปที่Rockyอาการบาดเจ็บของเขาสาหัสมากๆ จนหมอที่เข้ามารักษาบอกได้แค่ว่าRockyจะรอดหรือตาย ตอนนี้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแล้ว ในคืนนั้นRockyเจ็บปวดมากๆ จนเขาร้องออกมาเสียงดังลั่นไปทั่วทั้ง KGF ทำให้ผู้คนที่ได้ยินตกอยู่ในความกลัวและความสิ้นหวัง แต่หลังจากนั้นไม่นานเสียงร้องก็หยุดลง เนื่องจากRockyเห็นแม่ของเขาอยู่เคียงข้าง เช้าวันต่อมาRockyตื่นมาพบว่าคนที่อยู่เคียงข้างและทำให้เขารู้สึกถึงแม่ก็คือรีน่าหญิงสาวที่เขารัก หลังจากนั้นแม่ของทหารยามที่ชื่อว่าฟามาก็เข้ามาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เนื่องจากเธอเศร้าเสียใจมากๆกับการจากไปของลูกชาย อีกทั้งยังสงสารลูกที่ไม่รู้ว่าในตอนนี้ศพของเขาอยู่ที่ไหน หรือถูกแร้งจิกกินหรือเปล่า เธอเลยขอให้Rockyช่วยพาลูกชายเธอกลับมา เพื่อให้เธอได้เห็นหน้าลูกอีกสักครั้ง ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าถ้าRockyทำตามที่เธอขอร้อง ผู้เป็นแม่คนนี้จะอวยพรให้Rockyได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นRockyก็ได้โทรไปหาคนที่เขานับถือเป็นเหมือนลุง เพื่อขอให้ช่วยทำอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นRockyก็หอบเงินจำนวนมากหนีไปอยู่ดูไบกับรีน่าจนทำให้ผู้คนใน KGF อดคิดไม่ได้ว่าถูกRockyทอดทิ้ง แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังเชื่อมั่นว่าพระเจ้าของพวกเขาจะไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้แน่นอน ตัดฉากไปที่Rockyความจริงแล้วเขาไม่ได้หนีมาซ่อนตัว แต่เขามาเพื่อเจรจาทำธุรกิจค้าทองกับคาลิน มาเฟียผู้ทรงอิทธิพลแห่งดูไบ โดยในตอนแรกคาลินก็ยังไม่ยอมตกลงทำธุรกิจ เพราะเขาเห็นว่าRockyกำลังจะเสีย KGF ไป เนื่องจากในตอนนี้ที่นั่นกำลังถูกคนน่ากลัวอย่างอติราปิดล้อมไว้ นอกจากนี้อำนาจทางการเมืองก็กำลังจะเปลี่ยนไปอยู่ในมือของหญิงสาวที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งเธอก็คงจะไม่ปล่อย KGF ไว้ และอีกเหตุผลก็คือคาลีนเป็นพันธมิตรกับเชตี้ คนที่เพิ่งกวาดล้างคนของRockyที่บอมเบย์ แต่หลังจากนั้นไม่นานคาลีนก็ได้รับสายจากเชตี้ที่โทรมาบอกว่าลูกน้องของเขาถูกคนของRockyไล่ฆ่าหมดแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการของRockyที่จะยึดบอมเบย์คืนมา พร้อมทั้งเป็นการบีบบังคับให้คาลีนต้องยอมทำธุรกิจกับเขา ส่วนเงินจำนวนมากที่Rockyหอบมา เขาก็เอามาเพื่อซื้อปืนกล AK หลังจากนั้นรามก็ได้ให้ขบวนรถเดินทางออกไป ซึ่งอติราก็จะยิงโจมตีเหมือนครั้งก่อน แต่ทันใดนั้นRockyก็ลงมาจากรถ แล้วก็ทำท่าทางกราดยิงอย่างสะใจ จนทำให้ศัตรูหัวเราะ เพราะคิดว่าRockyคงบ้าไปแล้ว แต่ทันใดนั้นทหารยามของRockyก็ออกมาจากรถ พร้อมทั้งปืน AK ในมือ ซึ่งมันก็เป็นปืนกลที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าปืนของฝ่ายอติราทำให้การปะทะกันในครั้งนี้ ฝ่ายของอติราพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ โดยหลังจากนั้นRockyก็ได้ตัดมือคนที่ทำร้ายรีน่าแล้วก็เข้าไปเอาคืนอติราด้วยการไว้ชีวิตเขา ซึ่งมันก็ทำให้อติราเจ็บแค้นมากๆ ถึงขั้นที่ไม่ยอมให้หมอเอาเศษระเบิดชิ้นที่ใหญ่ที่สุดออก เนื่องจากอติราจะใช้ความเจ็บปวดนี้เป็นแรงแค้นแรงพยาบาทในการเอาคืนRockyให้สาสม จากนั้นไม่นาน Rocky ก็ได้นำศพทหารยามทุกคนกลับมา ถึงแม้พวกเขาจะเศร้าเสียใจกับการสูญเสีย แต่อย่างน้อย พวกเขาก็ได้เห็นหน้าคนที่รักเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งแม่ของฟามาก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ โดยเธอได้อวยพรด้วยคำอธิษฐานของผู้เป็นแม่ ให้Rockyได้ครอบครองอาณาจักรที่เขาต้องการหลังจากที่Rockyพลิกสถานการณ์กลับมาได้ทั้งหมด เขาก็ได้ไปชำระแค้นเชตตี้ที่ทรยศหักหลัง แถมยังโทรมาเยาะเย้ยถากถางเขา แต่ที่ไม่สามารถให้อภัยได้ คือการที่เชตตี้พูดจาไม่ดีถึงรีน่า ซึ่งRockyก็ได้ลงโทษเขาด้วยความตาย หลังจากนั้นRockyก็ได้สร้าง KGF ให้เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในโลก อีกทั้งยังทำให้ KGF เป็นเมืองที่สามารถขุดทองได้อย่างมหาศาล แต่Rockyกลับยังบอกว่ามันยังไม่พอ เขาเลยได้สั่งให้เร่งขุดให้ได้มากกว่านี้อีก ในวันหนึ่งกูรูปานเดียนได้มาเตือนRockyถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงว่าหญิงสาวน่ากลัวที่ชื่อว่ารามิกาเซนจะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย ซึ่งเธอก็จะเป็นภัยร้ายแรงต่อ KGF มากๆ กูรูจึงแนะนำให้Rockyรีบกำจัดเธอซะตั้งแต่ตอนนี้ แต่Rockyก็บอกว่าถึงแม้เขาจะเป็นอาชญากร แต่เขาก็ไม่คิดที่จะทำร้ายเด็กและผู้หญิง ในปี 1981 รามิกาเซนชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ ตามที่กูรูได้คาดการไว้ ซึ่งเธอก็เป็นนายกที่ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นผู้นำเด็ดขาดอย่างฉลาดรอบคอบ และเป็นศัตรูที่โหดเหี้ยมไร้ปราณี ซึ่งเธอก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง เพื่อทำตามอุดมการณ์ของเธอที่จะรับใช้ประชาชนอย่างซื่อสัตย์ซึ่งหลังจากนั้นหัวหน้าหน่วย CBI ก็ได้นำข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับRockyมาแจ้งให้รามิกาได้รู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตตั้งแต่ตอนที่Rockyยังเด็ก จนถึงในตอนนี้ที่เขาได้กลายเป็นดั่งราชา แห่งอาณาจักรทองคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเมื่อไม่นานมานี้ทาง CBI ก็เพิ่งได้ภาพถ่ายทางอากาศเหนือน่านฟ้าของ KGF ซึ่งภาพนั้นก็ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก เพราะ KGF ในตอนนี้ได้กลายเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย อีกทั้งมีกองทัพเป็นของตัวเอง ราวกับว่ามันเป็นอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งเมื่อรามิกาได้รู้เรื่องทั้งหมดนี้ เธอก็ได้ให้อำนาจกับ CBI อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะจับตัวRockyมาลงโทษให้ได้ แต่Rockyก็ดูเหมือนจะไม่กลัวเลยสักนิด เขายังคงทำตัวชิวๆอยู่ใน KGF พร้อมทั้งดูแลรีน่าเป็นอย่างดี โดยเมื่อไหร่ที่ไฟฟ้าดับ Rockyก็จะสั่งให้เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินแทนพัดลม เพื่อให้เธอไม่ต้องทนร้อนอบอ้าว หลังจากนั้นทางการก็ไล่จับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับRockyมาสอบสวน อีกทั้งยังไล่ตรวจค้นทุกโกดังเก็บทอง แต่พวกเขาก็ยังไม่เจอหลักฐานเอาผิดอะไรเลย เนื่องจากRockyไว้ตัวทันทุกครั้ง ในวันหนึ่งลูกน้องของRockyได้เข้ามาแจ้งว่า พวกตำรวจบุกไปตรวจค้นโกดังที่บังกะลอ แต่ก็ยังดีที่สามารถขนทองไปซ่อนที่อื่นได้ทัน พวกตำรวจเลยยึดไปได้แค่ทองก้อนเดียว ทางด้านRockyที่ได้ยินแบบนั้น ก็ได้ถามว่าทองอยู่ที่ไหน ซึ่งเขาก็ไม่ได้หมายถึงทองจำนวนมากที่เอาไปซ่อน แต่เป็นทองแค่ก้อนเดียวที่ถูกตำรวจยึดไป ตัดฉากไปที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง พวกเขากำลังบ่นถึงคำสั่งของเบื้องบน ที่สั่งการให้ตำรวจทั้งโรงพักไปตรวจค้นโกดัง แต่กลับเจอทองแค่ก้อนเดียว ซึ่งสาเหตุที่พวกตำรวจบ่นแบบนี้ ก็เป็นเพราะพวกเขายังไม่รู้ว่าเจ้าของทองเป็นใคร เนื่องจากในเอกสารคำสั่งของเบื้องบน ใช้ชื่อเป้าหมายที่จะจับว่ามือปืนบอมเบย์แต่ก็มีเด็กเสิร์ฟชาคนหนึ่งพอจะรู้ว่ามือปืนบอมเบย์คือใคร เด็กคนนั้นเลยบอกตำรวจไปว่า มือปืนบอมเบย์คือลูกพี่Rocky ทางด้านตำรวจพอได้ยินชื่อนี้ พวกเขาก็ตกใจกลัวกันมากๆ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นRockyก็ได้มาถึงที่โรงพัก และเพียงแค่เขายื่นมือออกมา ตำรวจก็รีบเอาทองไปคืนด้วยความสั่นกลัว ซึ่งRockyก็ไม่ได้แค่จะมาเอาทองคืน แต่เข้ามาเพื่อยิงถล่มโรงพัก เพื่อเป็นการขู่ให้รามิกาได้รู้ว่าจะไม่มีใครหน้าไหน แตะต้องทองของเขาได้แม้แต่นิดเดียว ในขณะเดียวกันนั้น อินเดียก็กำลังมีความขัดแย้งกับพม่า ซึ่งรามิกาก็ได้สั่งการให้มีการเจรจาอย่างสันติ แต่หลังจากที่เธอได้รู้เรื่องที่Rockyยิงถล่มโรงพัก เธอก็เปลี่ยนใจ สั่งให้ใช้กำลังทหารจัดการความขัดแย้งกับพม่า ซึ่งทางด้านRockyก็รู้ดีว่ามันคือคำขู่ของรามิกาที่ต้องการบอกว่าเธอมีกองทัพในมือ และเธอจะใช้มันบดขยี้Rockyให้แหลก แต่Rockyก็ดูจะไม่กลัวเลยสักนิด โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้สั่งหยุดการค้าทองไว้ทั้งหมด เพื่อที่จะกักตุนทองมหาศาลเอาไว้ ซึ่งบรรดามาเฟียและผู้มีอำนาจ ก็รู้ดีว่าการที่คนอย่างRockyหยุดค้าทอง มันไม่ใช่เพราะเขากลัวคำขู่ของรามิกาแน่นอน ซึ่งพวกเขาก็พอจะรู้ว่าRockyกำลังมีแผนการใหญ่บางอย่างอยู่แน่นอน ทางด้านแอนดรูเลยต้องไปเรียกให้อติรากลับมา แต่อติราก็รู้ดีว่าในตอนนี้ KGF มีกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่จะกำจัดได้ทั้งหมด อติราเลยจะใช้วิธีเดียวกันกับที่Rockyเคยใช้ ซึ่งก็คือการบุกเข้าไปใน KGF แล้วก็สังหารRockyต่อหน้าทุกคน แต่การบุกเข้าไปมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ อติราเลยคิดว่าจะต้องลักลอบเข้าไป ซึ่งเขาก็รู้มาว่ามีเส้นทางลับที่จะเข้าไปใน KGF แต่อติราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เขาเลยสั่งให้แอนดรูหามันให้เจอ ในขณะเดียวกันRockyก็สั่งให้เร่งขุดทองให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันก็น่าจะเป็นแผนการใหญ่ของRockyแต่การเร่งขุดแบบนี้มันก็ทำให้มีคนงานบาดเจ็บจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของRockyยกเว้นก็แต่ลุง ที่กล้าเตือนสติRockyว่าในตอนนี้ เขาได้กลายเป็นเหมือนครุฑที่ถูกความโลภเข้าครอบงำ ทางด้านRockyเลยบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้ว่าทุกอย่างที่เขาต่อสู้มาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพราะความโลภหรือเพราะหลงระเริงในอำนาจ แต่มันคือการทำตามคำสั่งเสียของแม่ ที่บอกให้Rockyครองโลก และจงเป็นผู้ที่มั่งคั่ง โดยหลังจากนั้นRockyก็ได้สั่งให้คนงานย้ายศพของแม่เข้ามาใน KGF แล้วก็ให้พ่อขี้เมามาเฝ้าดูแลแลกค่าเหล้าเพื่อให้พ่อได้ดูแลแม่บ้าง เพราะตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อไม่เคยทำมันเลยสักครั้ง หลังจากที่รีน่าได้รู้ว่าRockyทำทุกอย่างเพื่อแม่ มันก็ยิ่งทำให้เธอเข้าใจและประทับใจในตัวRockyและนับจากวันนั้นทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากที่ CBI พยายามหาหลักฐานเอาผิดRockyอยู่นาน ในที่สุดพวกเขาก็เจอหลักฐานสำคัญ ซึ่งก็คือธุรกรรมทางการเงินผิดกฎหมาย ทางด้านรามิกาเลยสั่งการให้เร่งรวบรวมหลักฐานการเงินทั้งหมด เพื่อที่จะได้ดำเนินการแจ้งข้อหา แต่หลังจากนั้นRockyก็ได้มาหารามิกาถึงที่ทำเนียบ แล้วก็มอบหลักฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินให้ ซึ่งทางรามิกาก็แปลกใจมากๆ ว่าทำไมRockyถึงยอมให้โดนจับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้รู้ว่าแม้Rockyจะเอาหลักฐานมาให้ถึงที่ แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรRockyได้เลย เนื่องจากความจริงแล้ว คนในพรรคของเธอแทบทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ได้รับผลประโยชน์ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินกันทั้งนั้น ซึ่งรามิกาก็จำต้องปล่อยRockyไป เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองเอาไว้ โดยหลังจากนั้นRockyก็ได้ท้าทายรามิกาไปว่า ถ้าอยากจะจับอาชญากรอย่างเขาก็ต้องยอมแหกกฎและทำเรื่องที่มันผิดกฎหมาย ซึ่งความโกรธแค้นที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับRockyครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็ทำให้รามิกาตัดสินใจละทิ้งอุดมการณ์เพื่อที่จะแหกกฎตามที่Rockyพูด ตัดฉากไปที่แอนดรู ในที่สุดเขาก็รู้ว่าทางเข้าอุโมงค์ลับอยู่ที่ไหน เขาเลยรีบบอกอติราทันที ซึ่งอติราก็ดีใจมากๆ ที่จะได้แก้แค้นเอาคืนRockyตัดฉากมาที่รีน่า ช่วงหลังๆมานี้ เธอไม่ค่อยสบายอยู่บ่อยครั้ง เธอเลยให้หมอมาตรวจ ปรากฏว่าเธอกำลังตั้งท้อง ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็รีบไปบอกข่าวดีกับRockyแต่หลังจากที่บอกไปได้ไม่ทันไร เธอก็ถูกยิง ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของอติรา และหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ส่วนทางด้านRockyก็เข้าไปหารีน่า แล้วก็มองคนที่รักจากไปต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นRockyก็เข้าไปสู้กับอติราด้วยความโกรธแค้น แต่ก็ถูกอติราใช้ดาบคู่ใจเล่นงานจนเละ ทางด้านลูกน้องของRockyที่เห็นแบบนั้นก็หวาดกลัวและสิ้นหวัง จนพวกเขากลายเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ แต่หลังจากนั้นRockyก็ใช้ค้อนฟาดดาบของอติราจนหัก ทำให้ลูกน้องของเขามีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนRockyก็เข้าไปดวลความแข็งแกร่งกับอติราต่อ ซึ่งต่างคนก็ต่างไม่มีใครยอมแพ้ ผลัดกันรุกรับอย่างดุเดือด แต่หลังจากนั้นไม่นานRockyก็เล่นงานอติราจนเขาสู้ต่อไม่ไหว เขาเลยเรียกให้ลูกน้องเข้ามารุมRockyแต่พวกเขาก็ถูกจัดการไปได้อย่างง่ายดาย อติราเลยต้องเข้าไปสู้อีกครั้ง แต่ก็สู้ไปได้ไม่ทันไร Rockyก็สามารถปิดฉากอติราได้สำเร็จ หลังจากนั้นRockyก็ได้รู้ว่าอติราบุกเข้ามาผ่านทางเหมืองหมายเลข3ซึ่งเป็นเหมืองที่เพิ่งหยุดการขุดไปทำให้ไม่มีคนอยู่เฝ้าที่นั่น อติราเลยบุกเข้ามาได้โดยง่าย และด้วยเหตุนี้Rockyจึงรู้ได้ทันทีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือกูรูปานเดียน เพราะตอนที่Rockyสั่งให้หยุดขุดเหมืองหมายเลข3กูรูก็อยู่ในตอนนั้นด้วย ด้วยความจริงแล้วกูรูคือคนที่ช่วยให้อติรารอดชีวิตจากการลอบสังหารของครุฑอีกทั้งยังเป็นคนที่ชักใยให้Rockyเข้ามาฆ่าครุฑจากนั้นเขาก็เรียกตัวอติรากลับมาเพื่อหลอกใช้ให้กำจัดRockyต่ออีกที ซึ่งการที่เชตตี้หักหลังRockyและการที่แอนดรูรู้ที่อยู่ทางเข้าลับ กูรูก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ และด้วยความโกรธแค้นที่เสียคนรักไป มันก็ทำให้Rockyบ้าคลั่งถึงขั้นที่บุกไปยิงกูรูถึงในสภา ซึ่งการที่Rockyทำแบบนี้ มันก็ทำให้รามิกาสามารถออกคำสั่งให้กองทัพไปจัดการRockyได้ ในฐานะที่เขาเป็นอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในอินเดีย นอกจากนี้รามิกายังได้สั่งลบชื่อRockyออกจากหน้าประวัติศาสตร์อินเดีย และห้ามใครเขียนหนังสือหรือพูดถึง KGF อีกเด็ดขาด หลังจากนั้นกองทัพทหารอินเดียก็ได้บุกเข้าไปใน KGF แต่พวกเขาก็ไม่เจอคนเลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากRockyได้สั่งให้อพยพทุกคนไปอยู่ที่เมืองใหม่แล้ว ซึ่งก็เป็นเมืองที่Rockyสร้างขึ้นมาไว้ให้คนงานทุกคนได้มีชีวิตที่ดี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าRockyรู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาเลยเตรียมการรอไว้ ราวกับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันคือแผนการของRockyนอกจากผู้คนในเหมืองก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับRockyซึ่งมันก็คือทองคำจำนวนมหาศาล แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เจอRockyที่มหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเขาก็อยู่บนเรือที่เต็มไปด้วยทองคำ แต่เขาก็ไม่ได้จะหนี เพราะเขาได้ส่งข้อความไปให้ทหารเรือได้รู้ว่านี่คือเรือของRockyแต่ที่น่าแปลกใจยิ่งไปกว่านั้น คือการที่Rockyส่งข้อความแบบเดียวกันนี้ ไปยังเรือของอเมริกาและอินโดนีเซีย ซึ่งเรือของทั้งสองประเทศนั้นก็สามารถเข้าหาเรือของRockyได้ เนื่องจากRockyกำลังมุ่งหน้าไปยังน่านน้ำสากล ราวกับว่าเขาจงใจบีบให้ทางอินเดียทำอะไรบางอย่าง ซึ่งหลังจากนั้นรามิกาก็จำต้องสั่งให้ยิงเรือของRockyก่อนที่เขาจะออกสู่น่านน้ำสากล และหลังจากนั้นRockyก็จมลงสู่ทะเลไปพร้อมๆกับทองของเขา และในขณะเดียวกัน KGF ก็ถูกทิ้งระเบิดจนพังราบเป็นหน้ากอง การที่Rockyจงใจทำให้เรือถูกยิง มันก็ทำให้รามิกาคิดว่าRockyต้องการให้ทองทั้งหมดสูญหายไป เนื่องจากจุดที่ถูกยิง เป็นจุดที่ทะเลลึกมาก จนไม่สามารถเก็บกู้ทองได้เลย ส่วนเรื่องที่ทางอินโดนีเซียกับอเมริกาตามไล่ล่าเรือลำนั้น เมื่อรู้ว่าเป็นเรือของRockyมันก็เป็นเพราะในช่วงปี 1978 ถึง 1983 Rockyได้ก่ออาชญากรรมหลายครั้งใน 16 ประเทศ รวมถึงในอเมริกาด้วย ซึ่งทางด้าน CIA ก็ได้รวบรวมข้อมูลอาชญากรรมของRockyทั้งหมดมาให้ทางอินเดียดู ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ KGF Chapter 2 รู้สึกค้างคาอยากดูต่อกันใช่ไหม ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะในช่วง End Credit หนังได้บอกให้รู้ว่ายังมี KGF Chapter 3 หรือก็คือเรื่องราวของ Rocky ยังไม่จบแค่นี้ แล้วทุกคนคิดว่าแผนการของ Rocky คืออะไร และทาง CIA เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเดาสนุกๆได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่สนใจ Netflix Theater ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ